มณีแดงคือแอปพลิเคชันที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการขายสินค้าหรือบริการ ผ่านทางออนไลน์ที่รู้จักกันในชื่อ e-commerce ซึ่งเป็นช่องทางที่นำผู้ซื้อและผู้ขายสินค้าออนไลน์มาเจอกันทำให้เกิดการทำข้อตกลง ซื้อขายสินค้าภายในแอปพลิเคชัน อีกทั้งยังครอบคลุมไปถึงการโอนเงินค่าสินค้า และทำการส่งมอบสินค้าผ่านระบบขนส่งอีกด้วยมณีแดงมีความแตกต่างจาก e-commerce ทั่วไป ตรงที่ e-commerce เป็นแพลตฟอร์มสำเร็จรูป ที่เปิดให้ผู้ที่ต้องการนำสินค้ามาขายบนโลกออนไลน์ มาใช้แพลตฟอร์มเพื่อขายสินค้าได้ง่ายๆ โดยอาจจะมีทั้งการเรียกเก็บค่าบริการและใช้งานฟรี แตกต่างกันไปตามบริการแต่ละแพลตฟอร์ม ส่วนมณีแดงจะเป็นแอปพลิเคชันที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันร่วมกัน โดยมีการออกแบบแผนรายได้ค่านายหน้าลึกถึง 15 ชั้น วันนี้เราไม่ต้องลงทุนในการสร้างแอปพลิเคชัน แถมยังไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายเรื่องการดูแลระบบเป็นรายเดือนหรือรายปี แค่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกับเรา คุณก็สามารถนำแอปพลิเคชันมณีแดง ไปใช้งานสร้างรายได้แบบเรียลไทม์ได้เลย ข้อดีมณีแดง เริ่มต้นง่าย ไม่ต้องใช้เงินทุนเยอะ ไม่ต้องจ่ายค่าดูแลระบบ คอมมิชชั่นกดถอนได้ทันที มีระบบการเรียนรู้ทุกวัน ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ คุณก็สามารถเข้ามาเป็นสมาชิกกับมณีแดงได้ เราเป็นแอปพลิเคชันซื้อขายออนไลน์ ที่ได้รับการคิดค้นและพัฒนาให้ตอบโจทย์การซื้อขายสินค้า และบริการออนไลน์มาเป็นอย่างดี ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพข้าราชการ พนักงานบริษัท รับจ้างทั่วไป แม่บ้าน นักศึกษาหรือผู้ที่ว่างงานตกงาน ก็สามารถเข้ามาสร้างรายได้ กับแอปพลิเคชันมณีแดงได้เลย ผมขอแนะนำตัวกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมชื่อหนึ่งอภิชาติชิมเนียม เป็นเจ้าของแอปพลิเคชันมณีแดง เป็นแอปน้องใหม่ของคนไทย ที่รวบรวมสินค้าและบริการไว้ในแอปเดียว ซึ่งอยู่ในช่วงพัฒนาและประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จัก ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 25,000 คน หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจสินค้าหรือบริการเข้ามาศึกษาทดลองเล่นดูได้ สามารถดาวน์โหลดแอปได้ที่ Play Store และ App Store มีค่า Affiliate ให้สำหรับคนที่แชร์สินค้า และมีคนกดมาซื้อด้วยนะครับ รีบโหลดเลยมณีแดง e-commerce น้องใหม่ของคนไทย